เอาละฮะ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะ วันนี้ก็มาอยู่กับผมกับเกม Roblox อีกเช่นเคยนะ <laughs> หายกันไปเรียนนานเลยนะฮะ ช่วงนี้ โอเค ไม่ต้องพูดมากทำเพลงนะฮะ ก็วันนี้ก็จะมาเล่น Roblox map Blox Fruits ทุย map Blox Fruits ถูกแล้ว Blox Fruits Blox Fruits เฮียลินพันนะสัส <laughs> หยอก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 ไป กดไปโจรสลัดนะ มาสุ่มผลอีกเช่นเคย ไม่มีคอนเทนต์ทำนะ เลยสุ่มผล ช่วงนี้หายไม่นานไม่ใช่อะไรครับ ติดเกมอื่นครับผม <laughs> หยอกหยอกหยอกไปติดจริง
What? What the fuck?
จริงแหละไปกันดีกว่า โอเค เสียงเกมอาจจะไม่มีนะ จะเป็นเสียงเพลงแทนนะครับ ว่าเดี๋ยวลิขสิทธิ์แม่งแดกกูอีก ไอ้เหี้ย โคตรเฟี้ยวเลยกับเกมเนี่ย <laughs> เกมนี้นี่แดกลิขสิทธิ์ตลอดเลย เป็นเหี้ยอะไรกันไม่รู้ อาจจะมีคำหยาบนะฮะโปรดใช้จักรยานในการรับชมแฮ่ โปรดใช้จักรยานจักรยนต์ในการรับชมแย่ เราเล่นเราหยอกหยอกหยอกอย่าไปยุ่งกับผม จุดจุดจุดให้อะไรให้อะไร หวัดดีหวัดดี ให้ให้ไปให้ไป ไม่ได้ให้นะให้ ขอผลหน่อยได้ไหม อะไรวะ พาฟุต โอ้ช่างไร้สาระไปเถอะ ไม่ให้ผลหรอก เอาเขาใหม่ดีไหมเนี่ยเดี๋ยวแม่งมาแกล้งอีกสแนปกูอีกไม่เอาไม่เอาไม่เอา
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
ไปอีกเช่นเคยตามมาอุ้ย อูหนักกว่าเดิมอีกอุ้ยขอได้ปะมันให้ไม่ได้นี่หว่า ลืมไปมันต้องเทรดกันนะครับเทรดในโลกคนสองนะ โอเค เฮ้ยผมลืมพิมพ์สูตรว่ะพิมพ์ปะ ผล คืออะไรวะ ขอพิมพ์ใหม่ เฮ้ย โล เยีย อย่ากดอะไรก็ได้ไป ปั๊บเหลือ 4,000 โอ้โหผลอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวผลอะไรวะ จัดเก็บอ๋อผลแสงโอ้ผม อยากได้พอดีเลย โอ้โห โอ้โหโคตรดีอ่ะผลนี้ฟาร์มอย่างดีอะครับ เดี๋ยว โอ้ผลแสง โอ้ยโคตรดีผลนี้ฟาร์มดีนะ มีดาบด้วยโอ้ผมมีฮาคิยังวะเดี๋ยวผมกดเคดิ น่ายังไม่มีปะ เฮ้ยผลโลเกียได้สายโลเกียได้เฮียโอ้โหโคตรดีสูตรนี้ไปสุ่มก็ได้นะ ผลแสงดีมากนะดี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  ดี ดีมากโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้แหละ <laughs> มันทำแค่นี้แหละ เดี๋ยวนะหารูปมุมถ่ายรูปแป๊บ ไป โอเคถ่ายรูปกับคนทำ quest มา ไหนอ่ะหันไปทางนู้น เอ้ยยะเดี๋ยว นี่โอ้โหพื้นล่างโคตรสวยอ่ะโคตรเฟี้ยวโคตรเฟี้ยวโคตรเฟี้ยว <laughs> โอเค สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละคลิปมันอาจจะสั้นๆหน่อยนึงนะก็ต้องขออภัยกันด้วยนะฮะช่วงนี้ก็จะกลับมาพยายามทำแล้วผมไม่ค่อยได้ผลดีนะมั้งได้ผลเดิมก็เลยไม่อยากทำแล้วก็ติดเกมอื่นด้วยนะก็ต้องขออภัยทุกคนนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม ทั้งหมด170กว่าคนเนาะ โอเคขอบคุณทุกคนด้วยนะฮะก็สำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย